ภาพบรรยากาศงานขอบคุณลูกค้าสังขะจังหวัดสุรินทร์เมื่อวันที่ 18 ตุลาคม 2568 ที่ผ่านมา ณ บ้านทรายขาว ตำบลสะกาด อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ ขอขอบคุณลูกค้ายันม่าทุกท่าน ที่ให้เกียรติมาร่วมงาน ภายในงานเต็มไปด้วยความอบอุ่น สนุกสนาน และรอยยิ้ม โปรโมชั่นพิเศษเฉพาะในงาน ฟรีดาวน์ แถมทอง อะไหล่ลดสูงสุด 25%ทีมช่างบริการตรวจเช็คสภาพ และเปลี่ยนน้ำมันเครื่องฟรี แจกเครื่องใช้ไฟฟ้า มอบทุนการศึกษา ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ให้การสนับสนุนเสมอมา แล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมดีๆ จากไพรัชการเกษตร
สวัสดีครับพบกับผมนะครับเซลล์ไซน์ยันม่าไพรัชการเกษตรนะครับวันนี้ก็เช่นเคยนะครับกับโครงการไพรัชปันน้ำใจสู่ชุมชนนะครับผมแล้วก็ได้กิจกรรมในงานก็หลักๆก็จะมีโชว์สินค้านะครับจะเป็นรถแทรกเตอร์แล้วก็รถเกี่ยวของเรา หน้าเกี่ยวหรอครับถ้าพี่น้องสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับที่เพจร้านของเรานะครับไพรัช แล้วก็กิจกรรมในงานก็ตอนนี้ก็เริ่มได้สักพักแล้วครับก็จะมีในส่วนของมอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆนักเรียนในพื้นที่เนาะแล้วก็มีช่างมาบริการ service ให้สำหรับรถแทรกเตอร์ไม่ว่าจะออกจาก dealer ไหนก็ช่างเดี๋ยวเรา service ให้ฟรีแล้วก็ในส่วนของน้ำมันจะมีส่วนลดให้ 20% ก็พ่อแม่พี่น้องท่านไหนที่อยากได้ก็ซื้อตุนไว้ก็ได้ครับเพราะว่ามันมีส่วนลดถ้าไปซื้อที่ร้านจะไม่ได้นะครับเป็นโปรพิเศษสำหรับบูธของเราก็บูธของเราก็จะมีงานประมาณถึงสักบ่าย 3ครับผมเดี๋ยวสักเที่ยงก็จะมีแจกอาหารกลางวันสำหรับลูกค้าที่เข้าร่วมงานครับผมก็หลักๆก็จะประมาณนี้ครับผม ครับผมสำหรับโปรโมชั่น รุ่นตัว EF 393A นะครับอันนี้จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับตัวนี้ราคาก็ยังเท่าเดิมนะครับเท่าราคาเก่าอยู่โปรโมชั่นตัวนี้ก็ฟรีดาวน์ 20% แล้วก็จะมีโปรพิเศษสำหรับผู้นำชุมชนเนาะไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านกำนันอบตหรือว่าผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอะไรอย่างเงี้ยหรือจะเป็นกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่อันนี้จะช่วยดาวน์อยู่ที่ 30% ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับผมก็ถ้าสนใจก็ติดต่อมาที่ร้านไพรัชของเราได้เลยครับผมหรือไปที่เพจร้านก็ได้ อีกคันหนึ่งครับผม คันนี้จะเป็นเจ้าตัว YM 351R ตัวนี้ก็เป็นรุ่นขายดีของเรานี่เลยครับตามป้ายเลยฟรีดาวแถมทองส่งงวดอีกทีมกราคมปี 70 เลยครับผม โปรโมชั่นตัวนี้ก็ฟรีดาว 20% ส่วนโปรพิเศษก็จะเหมือนกับเจ้าคันนี้เลยครับผม โปรผู้นำชุมชนไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่อะไรเงี้ย ดาว 30% เหมือนกัน แล้วก็มาอีกคันหนึ่งครับผม ตัวนี้จะเป็นรถเกี่ยว ตัว คันเล็กของเรา YH 700 นะครับ ตัวนี้ตอนนี้จะไม่มีโปรฟรีดาวนะครับจะมีโปรช่วยดาวสำหรับ มันมีอยู่ 3 กลุ่มกับลูกค้าทั่วไปลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้า switching brand อันนี้ก็สามารถทักไปที่เพจร้านของเราก็ได้หรือว่าติดต่อไปทางพี่ๆเซลล์เดี๋ยวเขาจะแนะนำในส่วนของโปรโมชั่นอีกทีหนึ่งครับผมโอเคครับก็หลักๆก็ประมาณนี้ครับวันนี้ก็นำมาโชว์ประมาณ3คัน ครับผม
ยันม่าร์.